ไม่อยากเอาน้ำไหล
สวัสดีครับ อยู่กับคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ปันนา
บ้านลูกกูมันเขาเทศข้าวเดียวเลยชัดเป็นงูหรืออย่าง
ไล่ดินด้วยนะครับ
ชัดเป็นงูหรืออย่าง
ใช่เหรอ บัวนะ งูมันบ่อยู่แถวนี้ดอกโอ้ยงูตัวนั้น งูตายแล้ว
งูสายงูสิ
งูตายแล้ว
โอ้งูสาย
ตายแล้ว ครับไล่ดินด้วย ของเสียเน่ง
เมื่อวานเห็นเบิด ฮะ พอทานเบิดบ่
เหลืออยู่ให้เหลืออยู่ให้หนึ่งรอน้ำเจ้าอยู่
โอ้นั่นบ่ น้ำไฟไหลเถอะบ่เลย
ข่อยก็ ย่านมันหลายเพราะว่าหน้าสองไห้นี่ก็น้ำหลายอยู่ก็เลยเป่งออกอยู่
เร่งเซล
เป่งลงสาหมดละ
เร่งมันออกแค่อย่างไห้สองไห้
บ่พุ่นไหมให้พุ่น
อ๋อเออ
ย่านน้ำมันหลาย
ขาด มันจะฝาเพ่งได้น้ำก่อนไม่ออกกันเลย เอารีไว้หน่อย
ก็รีไว้หน่อย น้ำอยู่นี่มันบ่หลายดอกมั้งนี่ให้นี่เป่งลงไปก็บ่พอสิหลายดอก
เพราะให้นี่ก็สิเพ่งเส้เจ้าให้สองให้นี่
เป่งลงหุ่นเลยก็ได้
มันไม่ได้เพ่ง
หรือเป่งลงใส่ก็ได้
มันไม่ได้เพ่ง ให้เฮ็ดไปใส่มือสิขาด
ว่าน้ำสองให้นี่ก็เต็มเลยละ
แต่ยังว่าน้ำให้นี่มันวานปุ๋ยเราไปนี่
บ้านแล้วดิ
เออเอาวานเลย
มือแรงสิมาบ้านในนั้น
บ่บ่ต้องวัดกัน เขาต้องเพ่งมันออกมันก็เบิดน้ำพอดีล่ะมันเบิดแล้วนะ ถ้าตัวนี้ขาดทุนนะว่าให้แต่คนมันขาดทุน
ไล่ดินครับ เฮ็ดแบบนี้ขาดทุนแล้วนี่ ไล่ดินพร้อมไหม
มันจะขาดตัวละมันมือละพันสองพันสี่
โอ้เสี้ยนโด้
ตัวนั้นกัน
ฮอดหมองนอนมันลึก
เขาเทียนเขาเทียนกับพันสี่เลยเติมมาเบิดเลยพันสี่
เอาพัดหนาลงอย่างดีเลย
บ่มันห้องอยู่นี่มันห้องอยู่ถึง เป็นน้ำหยางอยู่ถึง
นี่เพิ่นกำลังไล่ดินอยู่นี่
ใส่บ่ <laughs> มันคนตายดูเกิน ไป
ไล่ดินลงบอกตัวนั้น แรงเหลือๆห้าศูนย์หนึ่งแปด รถเจ็ดปีแล้วบ่ทันได้ส้มอยู่
ก็ไปที่รอเบิ่งเลยน่ะ ได้ไปที่รอเบิ่ง มันบ่เห็นได้บ่เห็นหน้า
ซ่อมแล้วซ่อมอีกนี่
อ๋อเห็นหน้ามันตัดกันแล้วเลยล่ะ
โอ้มันเจียดดิน ไล่ดินครับไล่ดิน ชั่วโมงละหกร้อยบาท ถ้าคุยกันได้ไล่ให้ฟรี ไล่ดินตมไล่ไล่ลีเลยครับ แอล ห้าศูนย์ แล้วหน้า น้ำไหลไล่บ่ได้
คุณหลายมันแกนตัว
ถ้าเป็นดินตม
ไล่หลายมันแกน
ไล่ได้ แล้วก็เสียน้ำมันเพิ่มน้ำมันเข้าไปอีก
ปรุงน้ำมัน น้ำมันพันหนึ่งเนี่ยข่อยซื้อมาเมื่อวานนี่ยานบ่พออยู่
ปีกายเฮ็ดโน่นไว้นี่ปีนี้ไล่ลง ปีปีนี้ไล่ลงหันปีหน้าขวดลงอีก เอาลงไปว่าสันหน้าธงเดียว
หน้าให้เดียว
หน้าให้เดียว เออปีกาย
บ่โน่นขอบ
ปีกายโน่นขอบ
นี่โน่นนี่สองขอบนี่
อืมปีนี้โน่นเครื่อง
ต้นดีแล้ว
ปีนี้เอาโน่นเครื่องบาดนี่ ปีหน้าเอาโน่นขอบ กลับไปกลับมาอยู่หันละ
โอ้ยประกอบก็มีบริษัทไปตำหุงเลย
โอ้ ไก่ดอกเรามันแต่ไม่ค่อยค่อยว่ามันแล้วนี่ค่อยค่อยเมื่อยถอยหน้าถอยหลัง ค่อยวิ่น
ต้นก็ถอยเลยสัตว์
ค่อยวิ่นน้ำมันเนือดไหลลงไหลลงบาดนี่ เขาก็บ่ได้ว่าเกินกันดอกเขาก็ได้ เกินกันบ่พอ ธรรมนำ
ว่างผ่านหน้าไปน้ำฟันไปน้ำเลยเอาลงไปไปเรื่อย ค่อยจะมาพูด
อันนี้ว่ามันไล่สามชั่วโมงสองสองชั่วโมงแล้วบ่นี่
ก็เห็ดก็เห็ดไป ก็เห็ดไป
โอ้แต่ว่าเราก็ไล่ฝีมืออยู่หรอกวะ
นี่ยังขันมันนกตัวนี้ว่านายมัน
เอาครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไทยมาเบิ่งการไล่ดินของ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็สิประมาณนี้ครับสวัสดีครับ